3, 2, 1.
หวานเล็งพุงชาชูชา ข้าวหน้าหมูตุ๋น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนติดคุก แบบมาก็มา สภาพเยี่ยมาก ตอนนี้เป็นเวลา 1:00 นจะทำหมูตุ๋นได้หวานเค็ม เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกลับจากที่บ้านแม่กับพ่อนะคะ ก็ทำตอนนี้แหละ หมูอยู่ในซิงค์เรียบร้อย เราจะเก็บสิ่งนี้ไว้กินได้อีก7วัน เพราะว่า7วันนี้ฉันน่าจะเป็นวันที่ยุ่งยากมากมาย ดังนั้นเราก็จะทำทุกอย่างเผื่อไว้ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ แล้วก็เอามาอุ่นอุ่นอุ่นพอตอนแรกอะทำกะเพราไว้ แต่พอกินกะเพราปุ๊บขี้แตก2ครั้ง ก็เลยคิดว่าต้องทำเมนูใหม่ละ เป็นหมูละกัน แล้วก็คือลืมซื้อไข่ด้วย เอาไข่ที่ร้านมาไม่ได้เพราะมันจะโชว์แล้วไข่เป็ดของคุณ Baroctar นี่มันไม่อยากจะขายนะ แต่ขายหน่อย ไข่เป็ดร้านคุณ Baroctar คือเป็นไข่เป็ดที่แบบทรงพลังที่สุดและอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เดี๋ยวว่าเขาน่าจะประจักษ์ให้ดู แต่ตอนนี้คือไข่เป็ดหมดเกลี้ยง ถัดมาที่ตรงนี้ หมู3ชั้น ถามว่าทำไมเน้นมันเยอะจัง กูฟันไม่ดีครับ กูก็เลยต้องกินมันอย่างนี้ครับ คือตอนนี้พูดเลยนะ สงสารน้องคนตัดมาก เพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่มัน เรียงตัวสุดๆก็คือเราจะทำหมู feel หวานเค็มคุณนา แล้วก็ฉันไม่ได้กินเนื้อสัตว์แบบเป็นชิ้นเป็นอันมานานมาก เพิ่งจะ Invisalign เปลี่ยนขนาด ไม่ได้กินหมูกรอบมานานมาก แต่ก็เลยคิดว่าหมูตุ๋นน่าจะกินได้ แต่ว่าที่เลือกเนื้อน้อยๆ เพราะว่าเคี้ยวแล้วมันติดฟัน ก็กินมันเยอะหน่อยให้เป็น feel like jelly อะไรอย่างนั้น คือแบบเป็น feel แบบเมนูหมื่นแคล มาขั้นแรกคือล้างหมูก่อนน่ามากอะจริงวันนี้คือไปทำบ้านไปติดผ้าม่านเองด้วย แล้วก็ไปซื้อตู้โหเหนื่อยชิบเป่งเลยเนี่ยอะ feel ล้างหมู ตอนนี้คือกรมอนามัยต้องเข้าแหละ เพราะดูสกปรกมาก แต่ว่าสะอาดนะคะ ดิฉันได้ทำการล้าง sink อะไรเรียบร้อย ฉันก็ซื้อหมูแบบติดหนังมาเลย เพราะว่าฉันว่ามันตุ๋นแล้วมันจะได้ feel like jelly นะ รอบนี้ไม่ได้ซื้อหมูอนามัยอนามือแบบว่ามีโอเมก้า เพราะว่าช่วงนี้กินอะไรได้ประหยัดก็กินประหยัดนะคะ เพราะว่าตังทำบ้านหมดแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นเป็นแบบโชะโชะข้อใหญ่ๆหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไป sear ก่อนเพื่อให้ความชุ่มชื้นในเนื้อหมูมันยังอยู่ แล้วเราก็จะไปตุ๋นกัน เฮ้ยคือทำเมนูนี้ครั้งแรกนะเนี่ย ไอ้เหี้ยรอดก็รอดไม่รอดก็ต้องแดกอยู่ดี เพราะว่าหมู2เส้น ย้ายมาตรง part เขียงไกลมาก อีดอกย้ายมา3เซนวันเราไม่มีตากล้องเนาะเราก็เลยต้องเป็นมุมนี้กันไป อ่ะหั่นครึ่งก่อนเพราะว่ากระทะเราเล็กน้อย เราอ่ะจะบั้งแบบ เดี๋ยวมันจะหดๆใช่ปะประมาณนี้ บัง
บัง
บังบังบังไปนี่เอาเหี้ยมีด
บังบังป้ายบัง บังบังป้าย
ประมาณนี้ไหมพอ เอ้ยเห็นไหม มีชั้นเซิงนะ นี่ไม่ต้องลึกถึงแบบชั้นเนื้อนะ ก็เอาประมาณนี้ feel แบบว่าให้แทรกซึมเอ้ย คือช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อะอยากแดกขาหมู คือมันแบบเหมือนมันแบบมันกินแล้วมันเคี้ยวได้มากที่สุดแล้วอะไก่ทอดเนื้อทอดนี่ไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วเพราะว่าแบบถ้าไม่ใช่เนื้อโกเบด้วยนะก็ไม่กินโอ้โหสูงมากคุณพี่ไม่แต่ว่าต้องกินเนื้อติดมันเพราะว่าไม่งั้นก็คือเคี้ยวไม่ออกแล้วก็ไปติดที่ร่องฟันแล้วก็กูก็เศร้าอีก นี่เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะไปเจียที่กระทะไกลมาก ถึงแล้ว <laughs> กูจะบ้าใน part ของการเจียเจอส่วนตัวจะใช้ไฟอ่อนหน่อยเพราะว่าเราต้องการแบบให้มันซุ่มซึมแล้วตาก็จะไม่ได้ใส่มันนะเราก็จะวาง ฝั่งหนังลงไปอุ้ยอร่อยแน่เลยไอ้เหี้ยยังไม่ได้เริ่มทำ บุ้งเข้าไป ปิ้งเอาหนังลงก่อนนะแล้วเราก็ ทิ้งให้มันแบบ ซูวีของมันไปแล้วเราจะไปปรุงน้ำซอสกันจ้า ขั้นแรกนะคะเห็นหน้าเจ้าของคลิปหน่อยเพราะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่ากูควรทำปูอัดสานฝัน เพราะว่าเราเคยพูดในไลฟ์แล้วเราอยากมีอาชีพขายปูอัดทอดแล้วเราจะไปปูอัดสานฝันแล้วว่าในคลิปหน้าเครื่องปรุงแรกก็คือซีอิ๊วดำที่ขโมยแม่มาจากบ้านแม่เพราะไม่อยากซื้อเป็นขวดไม่รู้จะแต่เดี๋ยวนี้มันมีซีอิ๊วดำขายขวดเล็กๆด้วยเวยฉันเพิ่งเห็นแต่ว่าอันนี้ก็คือขโมยมาจริงๆมันควรจะเป็น พริกหอมกระเทียมแบบที่ว่าเป็น feel ตำสดแต่ว่า ทีนี้เขาก็มีขายแบบนี้แล้วมึงจะลองใช้ดูเผื่อมันจะเลิศแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคุณนะต้องใส่ทั้งถุงเลยอะเพราะว่าจริงๆเราแอบอยากตุ๋นกระเทียมเป็นเม็ดลงไปด้วยว่ะเดี๋ยวขอคิดก่อน มันก็ feel สามเกลอแบบอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรใดๆนะ แต่มันก็เป็น feel สามเกลอแบบเหมือนเราตำเองเลยเนาะนะขอชิมได้ปะ คือเค็มมาแล้วอะปรุงอะไรต้องระวังละดีนะกูชิมก่อนอุ้ยอันนี้คือเป็น feel แบบว่า ready to ปรุงมาก already cooking แบบสามเกลอเวอร์ชั่นแบบว่าโยนหมูลงไปได้เลยเอ๊ะหรือมันคือซอสกระเทียมวะไอ้เหี้ยอ๋อซอสสามเกลอกลิ่นเหมือนไอเนี้ยเวลาอยู่ในวุ้นเส้นอะ เหมือนแอบกินคนอแม่เลยแต่อร่อยนะ ดังนั้นพักการใส่ซีอิ๊วอย่างโชกโชนนะคะน้ำมันหอยตาหมีกุมกี่เขาบอกว่านี้อร่อยก็จริงๆก็ใช้มาจนจะหมดขวดแล้วแหละก็โอเคนะต่างกันเนี่ยเดี๋ยวฉันชิมไม่เคยได้ชิมเปล่าๆเลย เค็มใส่แต่พอดีแล้วเราก็ รสดีฉันจะไม่ใส่แหละเพราะว่าในอีสามเกลอเมื่อกี้ สนั่นโลกอยู่ก็จะใส่ผงซูไอ้นี้ไม่ดีเลยอ่ะมึงอย่าซื้อกันนะมันแบบแม่งไอ้ที่เก็บความชื้นไม่ดี ฉันมีผงกระเทียมด้วยฉันจะใส่ผงกระเทียมเพราะว่าฉันมันเป็น มิตรรักนักกระเทียม ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมไม่ต้องใส่นะแต่ฉันเป็นกระเทียม lover เฮ้ยเฮียอุ้ยเฮีย ออกแล้วเยอะเกินแต่ไม่เป็นไรด้วยความที่หมูนี้มันจะต้องเป็น feel หวานเล็มคุม ตาลีปูค่ะ โอ้แข็งมากคุณนะ เอามา warm บนเตาได้ปะ ซีอิ๊วดำเวลาใส่ก็ใส่อย่างระมัดระวังนะโลกได้ยินเสียงหมูชูชาปะชาชูชานี่คือรายการโชว์ไปเรื่อยหรือเปล่าครับเนี่ย จะได้เห็นว่าทำอะไรไม่เห็นที่อะไรเลย มุมเดิม จริงๆนะว่าน้ำตาลปี๊บที่อร่อยคือน้ำตาลปี๊บอะไรปะน้ำตาลปี๊บที่อร่อยคือน้ำตาลปี๊บแบบผสมสีอะน้ำตาลปี๊บแบบ feel แบบ ห้ามแพงอย่างนั้นนะอร่อยนัวไม่กลัวใครเราจะใส่น้ำตาลลีปุ๊ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูส่วนผสมในถ้วยนะแล้วผมจะใส่น้ำผึ้งเนี่ยผมว่าใส่น้ำผึ้งแล้วมันต้องอร่อยแน่เลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เอาไอ้แข็งไอ้เชี่ยกูว่าน้ำตาลปี๊บเริ่มเยอะเกินไปละ ก็น้ำผึ้งผมใช้อันนี้เป็นเกสรดอกลำไย โอ้ อุ้ย รัชประมาณนึงก่อน นี่เป็นไงล่ะ เริ่มแล้ว แต่ว่ายังไปต่อได้เราก็เอาตรงฝั่งนี้ลงหน่อยคือพลิกไปแต่ว่าไอ้ด้านเนื้อพยายามอย่าไปลงเยอะเพราะไม่งั้นมันจะแข็งกระด้างแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราผสมซอสกันดีกว่า ซีอิ๊วดำเราจะใส่ทีหลังเพราะจริงๆคือพวกซีอิ๊วดำเนี่ยมันไม่ได้มีตัวแปรทางด้านรสชาติมากนะส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของสีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้แต่ก็จะใส่หมดนะคิดว่านี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ปริมาณจริงๆกะเอาได้แล้วก็เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำแล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆแต่จริงๆก็จะมีคนแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำในหมูมันจะออกแต่ประเด็นก็คือเราทำอันนี้เป็นแบบ original sauce อะมันจะเข้มข้นมากจริงๆเดี๋ยวต้องใส่พริกไทยด้วยแต่ว่าเราจะบี้ ไอ้พวกน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ยให้มันละลายก่อนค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 นถ้าใครกลัวว่าแบบมันจะละลายยากแนะนำว่าให้ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึงแล้วก็อย่าลืมหยอดเกลือลงเลยนะแม้ว่ามันจะเค็มอยู่แล้วแต่ว่าเราจะขอเกลือให้มันแบบตัด นิดหน่อยแล้วก็พริกไทยแบบไม่ยั้ง เพราะว่าคุณบล็อกตุ๋ยรักการกินพริกไทยมาก
2,000 years later.
โอ้ยสนั่นแล้วเราก็คนคนคน แล้วก็อย่าลืมชิมรสด้วยนะว่าเราได้รสที่เราชอบหรือยัง โอ้ไปดูหมูหน่อย นี่มันจะเริ่มแบบว่ามันจะเริ่มกักเก็บความชุ่มชื้นของหมูเอาไว้แล้วนะ แล้วก็ดู feel ประมาณนี้เราก็เริ่มแบบแนะนำว่าให้ไฟอ่อนไม่งั้นหมูมันจะไหม้เข้าใจ คนซอสแป๊บ เราก็ต้องคนอย่างเพลิดเพลินนะคะ จริงๆหมูเราเริ่มโอเคแล้วแหละเราจะ เอาหนังลงคือการ sear ไปก่อนอ่ะ มันจะทำให้อีตัวหนังมันแบบ เปื่อยง่ายด้วยนะเว้ยโอ้หมูไม่รักดีเว้ย มุมกล้องเหี้ยมากอะขออภัย เราก็แอบชิมคร่าวๆแต่น้ำตาลมันยังละลายไม่หมดนะเราก็ดูว่าแบบคาดการณ์เอา หวานหอมอร่อยอีกคุณนะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำ ประมาณนึงเลยนะ คือเราต้องคิดด้วยว่ามันจะละลายแนะนำนะว่าใส่กระเทียม รากผักชีที่เป็นแบบว่าตอนๆโอ้ยไม่โอเคซีอิ๊วดำ นี่ขโมยแม่มา ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวป้าจะหยอดน้ำตาลปี๊บเพิ่มนะพอรู้สึกได้ว่ามันจะหวานได้มากกว่านี้หน่อยนี่พอเราใส่ซีอิ๊วดำไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็นแบบมีความเฮ้ยอะไรขนาดนั้นวะ มีความแบบสีแบบโห เต็มโต๊ะนะไปเราใส่หมูกัน จากนั้นใส่หมูจ้า นี่ ซีอิ๊วดำเนี่ยพยายามอย่าใส่เยอะเพราะอะไรรู้ไหมอีกอย่างหนึ่งลืมบอกว่าใส่มากมันขม อันนี้เดี๋ยวเราจะแบบ feel นางล้างชาม เลิกซ่าเลยอะสิเมื่อกี้ซ่าดีนะเราใช้แรงความแรงของไฟประมาณนี้ได้นะเพราะว่าจะแบบไม่ได้เวอร์เกินแต่ต้าว่าต้าจะละลายน้ำตาลปี๊บอีกหน่อยลงในชามที่เราจะเติมน้ำตรงนี้ center ครัวแบบแคบมากนี่ไงถึงได้ไม่ค่อยได้ถ่ายคนติดคุกเพราะว่าอย่างนี้นี่แหละแต่ทุกคนรับได้ในความกากขะก็โอเคก็ไม่ได้ติดอะไรน้ำผึ้งไม่ใส่แล้วนะเพราะว่าต้าว่ากลิ่นน้ำผึ้งมันค่อนข้างจะแบบชัดเจนแหละแล้วก็ความเค็มก็พอละสปอนเซอร์เข้าได้นะ เราก็เอาน้ำใส่เยอะได้นะเพราะว่ามันจะต้องตุ๋นอีกนานนึงช่วงตอนนี้เรามีเวลาใช่ป่ะเราก็แบบอ้อยอิงละลายได้เพราะกว่าที่เยหมูนั้นมันจะทำการเสื่องซึมบางคนเขาก็ใส่ซีอิ๊วดำแบบนิดเดียวจริงๆนะแล้วก็ไปเน้นแบบตุ๋น แต่กูขโมยแม่มาเยอะแล้วไอ้ขี้กูก็ใส่แม่ให้หมดเลยบางคนเดี๋ยวแบบพอดูเสร็จแล้วก็จะมาค้านว่าแบบ หมูตุ๋นที่หนูทำไม่ใช่แบบนี้ค่ะเรื่องของมึงไปทำแบบที่มึงทำเดี๋ยวไว้ข้างหลังจะมาทำจับฉ่ายสูตรเด็ดเคล็ดลับให้ดูนะ น้ำล้างถ้วย น้ำตาลละลายไม่หมดเลยช่างแม่ง จริงๆฉันมีที่คีบอันใหญ่นะแต่ไม่จะคีบลุกระหว่างนี้เราก็ตุ๋นสนั่น summer sale เฮ้ยจริงๆฉันลืมใส่ซีอิ๊วว่ะ ขอใส่ซีอิ๊วหน่อยได้ไหมใช้ฝาเขียวอุ้ยเราต้องทำอย่างนี้ป้าปิด ไว้เผื่อสปอนเซอร์เข้า นิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมจริงๆบางคนถ้าติดกลิ่นความเป็นไทยมากอะใส่น้ำปลาจะอร่อยเลย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือบางคนที่เขาแบบว่า ไม่อยากทำยุ่งยากอะเราแนะนำว่าให้ใช้ซอสเทริยากิหรือไม่ก็ซอสชาบูผสมอันนี้ทำได้เหมือนกันไปลองดูนะ มันอร่อยแบบอีกแบบหนึ่ง นี่โอ้โห ง่ายปะ ง่ายเชื่อดิ ลองทำดูหนูทำได้ you can do it ขอริมชุม ไอ้เหี้ยอร่อยสัตว์มึงกูทำขายได้ปะ อร่อยจริงอันนี้ไม่จริงนะ อันนี้อร่อยมาก หวานเค็มลงตัวเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ เนี่ยแล้วเราก็จะตุ๋นอย่างนี้แหละตุ๋นไปเลยตุ๋นแบบทิ้งดิ่งเอาจริงๆก็ พรุ่งนี้ก็ได้นะ ถ้าใครแบบ safety ระบบหน่อยแต่ว่าถ้าใครมีหม้อแรงดันก็อาจจะได้แต่ว่า เราแนะนำว่าสักประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไปก็จะกิบเก๋ เราเปิดไฟอ่อนๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครกลัวไหม้ก็แนะนำว่าให้เติมน้ำแบบเยอะๆไปก่อนได้เลย ถ้ามันไม่เค็มเราค่อยเพิ่มความเค็มทีหลังได้ แล้วไม่ได้ก็คือความหวานคือรสชาติมันเพิ่มทีหลังได้ แต่ว่าถ้าน้ำแห้งแล้วหมูไหม้อ่ะ ไม่ต้องแดกค่ะอีดอกเดี๋ยวไม่อร่อยเนาะ เอางี้เดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงเราอัปเดตกันใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น part เช้าที่อีกทีว่ามันจะเปื่อยแค่ไหนคุณนะ ตุ๋นไปจ้า คือตอนนี้ในห้องครัว คือแว่นเว่นเป็นฝ้าไปหมดเพราะเราตุ๋นนานมาก นี่ว่าผ่านมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็สังเกตว่ามีอะไรคะ สุดท้ายคนแก่ก็ทนไม่ได้ สุดท้ายกูก็ ปอกกระเทียมครับ แล้วก็เอามาใส่ มึงนะตอนนี้มันนิ่มแล้วมันแบบ อุ้ยดูดิมันแบบ คือรู้เลยว่ามันอมน้ำซอสเข้าไปแบบ แล้วหมูหดเหลือแค่นี้จากที่เต็มเปี่ยมเต็มกระทะเหลือแค่นี้ ดังนั้นเวลาเราไปซื้อหมูต้มมึงก็อย่าบ่นว่าแพงนี่2 เส้น200กว่าบาทนี่จ๊ะไหนจะต้มไหนจะตุ๋นซึ่งเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแหละ แล้วก็ไปนอนเถอะไอ้เหี้ยแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาอีทเท่าที่จิ้มนะ ค่อนข้างรู้สึกว่าหนานุ่มชุ่มฉ่ำอันนี้ก็เป็นรอยที่เราเอาไอ้คีบอะจิ้มจิ้มซึ่งถ้าใครกลัวมันไม่สวยไม่ต้องจิ้มก็ได้ แต่ส่วนตัวคือตาจิ้มเพื่อให้มันแทรกซึมเข้าไปนะ ไม่ได้ห่วงว่าสวยห่วงว่าแดกแล้วจะไม่อร่อยดีกว่านี่ไงนะมัน โชว์สิโชว์สิ โอ้โห คุณนะ ในระหว่างที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆอ่ะคือต้าเติมน้ำไปประมาณ2 รอบนะเพื่อให้มันท่วมตัวหมูและที่สำคัญคือพอเราตุ๋นไปเรื่อยๆมันก็จะดูดน้ำเข้าไปเรื่อยๆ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 ข้างบนก็จะเป็นน้ำมันเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็วางไว้อย่างนี้แหละบนเตา ถ้าใครมีฝาหม้อก็ปิดแต่ว่า กูไม่มีค่ะก็อย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชิมกันครับพรุ่งนี้เดาว่ามันจะเข้าเนื้อฝุดๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าอีกวันจ้า มาดูกันว่า หมูของเราจะซึมซาบซาบซึมกันไปถึงไหน เมื่อคืนสรุปฉันเอา wrap egg wrap โย เพราะว่าไม่มีฝาหม้อโอ้คุณนะ คือมันเป็น feel ความเข้มข้นดึงดังเนี่ยเข้าเนื้อสุดๆเราก็ทำการอุ่นและตุ๋นต่อหน่อยแต่กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบ กลิ่นแบบโอ้โห My god อะกินโอ้ my god อะโอ้ยคอลลาเจนดึบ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 ถ้าอร่อยจะเปิดร้านเลยฮะ เลยเหรอ ตาว่าตาจะไม่เพิ่มน้ำแหละคิดว่าเราจะตุ๋นแบบอย่างนี้ไปเลยแล้วก็พอร้อนนะคะแล้วเรามาหั่นกันว้ายคุณนาน่ากินมาก และแล้วก็ได้เวลาของการหั่นจ้าเขียงอันเดิมล้างแล้ว จริงๆถ้าเอาอนามัยหน่อยก็แนะนำว่าควรจะแยกเขียงเช้าวันนี้ก็ใช้นิบมาซื้อมาจากนิโกแอนเป็นแบบว่า feel จีนหน่อยๆแต่แรกก็ใช้จานป้ายาโยแต่ว่าอันนี้ก็ดูเหมาะสมนะคะ ข้าวเราอุ่นไปแล้วเรียบร้อยโอ้ร้อนมากคุณ ทุกคนจำนี้ได้ปะ ที่ผมซื้อที่ญี่ปุ่นอ่ะมันดีมากเลยอ่ะร้าน100 เยนอ่ะ very good เราก็จะนำข้าวของเราโบ๊ะลงไป บุ๊บ อันนี้ต้าหุงข้าวไว้แบบ เป็นเบสเก็บเอาไว้อยู่แล้วเยอะไปปะเยอะไปอ่ะเอาออกหน่อยแล้วกันต้าจะหุงข้าวแบบทิ้งไว้แบบแฉะนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเรามาอุ่นมันจะได้พอดี ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ my god หมูร้อนๆเลยเอาชิ้นใหญ่เลยแล้วกันนะคือตอนนี้กระเทียมกระเทย กระเทียมคือเปื่อยถึงขั้นสุดแล้วก็ โชะข้าม center ว้าว ว้ายคุณนา ดูดีมาก แล้วก็หั่นเป็นแบบในเมื่อเรารับประทานเองอุ้ยมันแบบมีดมันผ่านไปง่ายกว่าเมื่อคืนมากเลยอ่ะอุ้ย วับเขาให้อย่าหั่นหนามากลืมไปตัวเองเคี้ยวไม่ได้ อุ้ยคุณนา มันแบบ มีดมันไม่ต้องใช้แรงกดเลยอ่ะโห โห มีดไม่คมก็หั่นผ่านอันเนี้ย เราจะกินหนึ่งเส้นเลยทุกคน จริงๆถ้าใครมีผักมีไข่ควรใส่นะแต่เผอิญ ไม่มี แล้วเราก็มาจัดเรียงใส่ข้าวกันโหมันเข้าเนื้อเข้าหนังแบบสุดๆเลยว่ะ เราเรียงไงให้มันสวยวะ ข้าวหน้าหมูล้น ไม่เห็นข้าวแล้วค่ะ ยังไงอะ จากนั้นเราก็ ราดน้ำคือน้ำในกระทะเนี่ยมันจะมีความน้ำมันหน่อยนะจากหมู ดังนั้นก็เวลาจะราดก็เลือกดีๆฟิบ อุ้ยนิดหน่อยพอในกระเทียมว้ายคุณนา นี่ อย่าเพิ่งราดเยอะเดี๋ยวเค็ม และนี่ก็คือข้าวหน้าหมูตุ๋น ตันตันตัน จริงๆถ้าจะให้ดีนะมันก็ควรจะต้องมีต้นหอมสักหน่อยเพื่อตัดแบบความสวยงามแต่ว่าลืมคิดแล้วก็เราจะแนมด้วยพริกหน่อยแล้วก็อันนี้ก็ได้เผื่อใครกันเลี่ยนนะคะโอ้ยทุกคนมันน่าอีสมากสุดๆที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ในกล่องเด้อ ว้าว นี่หมุนมือตึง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  แล้วเราก็ถึงเวลา is ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะเดี๋ยวฉันจะกินข้าวก่อนอาบน้ำทุกครั้งเพราะว่าแปรงฟันทีเดียว เฮ้ยทุกคนดูหน่อย โห คนโชว์ทุกคนนี่คือกลิ่นมันหอมมาก เมื่อคืนวันนี้ทานเลยว่ากูต้องนอนเพื่อตื่นมากินให้ได้ โอ้ my god โอ้ my god คือ กลมกล่อมอร่อยไม่เค็มไปไม่หวานไปคนฟันไม่ดีอย่างฉันเคี้ยวได้น้ำซอสกำลังดี กระเทียม โอ้ my god กระเทียมคือโอ้ my god ว้าย กระเทียมอร่อยมาก กูเครียดว่ะโอ้ my god เลยอ่ะอันนี้คือโอ้ my god ลองกินกับพริกไหมลองเชาะพริกลงไปหน่อยคือใครจะราดน้ำกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันเข้าเนื้อแล้วประมาณนึงเลยแล้วเราก็จะโซะพริกเพราะว่าคุณบาร็อกตุ๋ยเขาเป็นคนติดกินเผ็ดเป็นเม็ดละอันนี้คือฟันไม่ดี คือหมูมันขาดเลยอ่ะแล้ว เขามีพริกมาด้วยคือมันแบบ น้ำหมูอร่อยมาก อร่อยมาก ชิลวี่ หนุบหนับ อร่อย เอางี้ ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชอบกินเครื่องเทศให้เอาสามเกลือลดน้อยลง เผลอๆไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าอยากได้หมูที่เป็น feel หมูหวานเค็มนะ ไม่ต้องใส่สามเกลือเลยแต่ถ้าใครคนติดเครื่องเทศเหมือนฉัน ใส่ได้เลย ว่าตอนเอาหมูลงตอนแรกอะไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เลยนะไม่ต้องต้มด้วยถ้าต้มหมูมันจะแข็ง แนะนำให้ใช้วิธีการจีแบบนั้นแหละให้เนื้อหมูมันรัดตัวแล้วก็ ความชุ่มชื้นของหมูมันจะได้ไม่หาย ใคร ติดกินเนื้อมากกว่าก็ไปเลือกหมูส่วนเนื้อให้เยอะแต่ใครฟันไม่ดีแบบฉันก็ตามนี้เลยมาลองโรยกับพริกญี่ปุ่นหน่อยดิ หรือใครจะเลือกหมูส่วนอื่นก็ได้นะไม่ติดเลยอันนี้ถ้าอยากกินสามชั้นเฉยๆแนะนำให้ทำน้ำเบสที่เป็นตัวปรุงเข้มข้นแต่แรก แล้วมันจะดีอย่าไปแบบอุ๊ยชิมเบสอันแรกแล้วแบบอุ๊ยมันเค็มมากมาอะไรมากไม่โอเคเลยทำให้มันรสจัดๆไว้พอลองเติมน้ำประมาณ3 รอบอะจบทุกคนลองทำมันดู คนติดคุกวันนี้มีแต่ความอ้วนไปแล้ว ฉันจะลาเธอไปด้วยข้าวหมูและพริก บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้ค่ะ